สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights ครับในคลิปนี้จะพาไปดู โมดูล Delta นะครับ น่าจะเรียกว่า Delta นะเป็น ของ Logos นะ มาเริ่มกันเลยนะ โมดูลนี้นะครับจะเพิ่ม stat ในส่วนของ Max เอช พี เอช พี สูงสุด แล้วก็ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ในส่วนของ skill ติดตัวหรือ trait เนี่ยก็จะเพิ่มความสามารถ ในการทำ damage Necrosis damage เพิ่มนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ Necrosis damage คืออะไรนะสำหรับใครที่ไม่ทราบมันเป็น Elemental Damage ของฝั่งผู้เล่นนะครับ ที่จะทำใส่ ตัวพวก monster อะไรเงี้ยนะโดยที่ถ้ามันทำถึง หนึ่งพัน หน่วยในศัตรูประเภททั่วๆไปนะครับ กับหรือ สองพัน หน่วยในศัตรูประเภทที่ว่าระดับหัวหน้านะครับ จะทำให้ติดสถานะเอ่อ Enfeeble นะครับ ก็คือ ทำให้พลังโจมตีลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ มันก็จะติด cooldown เมื่อมันระเบิด แต่ในระหว่างที่ติด สถานะ Necrosis อยู่เนี่ย ก็คือจะทำโดน damage นะครับ เป็น Elemental Damage แปดร้อย หน่วยนะต่อวินาที แล้วก็มี cooldown สิบห้า วินะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าอัปเกรด อัปเกรดจะ เพิ่ม stat แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Talent จากเดิมเนี่ย จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นเวทนะ ใส่ศัตรูแบบสุ่มนะครับ ที่อยู่ในระยะโจมตี เพิ่มโอกาสเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเลเวลสองนะครับ รวมถึงมีเพิ่มความสามารถมาด้วยก็คือในระหว่างที่ติดศัตรูติด Necrosis Damage จะโดน Elemental Damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อีกทั้งถ้าอัพขึ้นเป็นเลเวลสาม โอกาสเพิ่มจาก ห้าสิบ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ แล้วก็ damage เพิ่มเติมจาก Necrosis Damage เนี่ย ในระหว่างที่ติด Necrosis เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นั่นแปลว่า อ่า damage ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะ ได้เยอะอยู่นะ เพราะงั้นส่วนตัวผมผมชอบตัวนี้ด้วย ผมเล่นมาสักพักแล้ว ผมว่าผมชอบตัวนี้มาก เพราะงั้นไปเลย กด อ้าว ค่าทัด Efficient โอเค เอาผมเพิ่งเห็นนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอัพแค่ นี้ก่อน อ่ะ สำหรับใคร ที่ไม่ทันได้สังเกตนะครับ มันมีการปรับ mechanic นะครับ นิดนึง ก็คือจากเดิมเนี่ยจะทำโมดูลได้อะคุณต้องอัพค่าความสัมพันธ์ ให้ถึงร้อยทีเดียวเลย จะทำได้ นะครับ อ่ะ แต่อันเนี้ยคือปรับมาดีมาก ไม่จำเป็นต้องทำค่าทัชก่อน คือทำโมดูลได้ก่อนเลย แต่ถ้าจะอัพเลเวล ของตัวโมดูลเนี่ยอันตะเกียขึ้นเลเวลสองคือใช้ห้าสิบใช่ไหมแล้วก็ขึ้นเลเวลสามต้องใช้ร้อยหนึ่งอันนี้เอออย่างเงี้ยคือ make sense มากๆนะครับ เกมทำก็นะคือรู้กันอยู่แล้ว ทีมพัฒนานี้นะครับ คือ เป็นเป็นทีมพัฒนาที่ ได้ใจผู้เล่น ทำมาก็ดีอ่ะตอนแรกผมนึกว่าร้อยไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ผมต้องเก็บอีกสักพักเดี๋ยวผมอัพเลเวลสามแน่นอนนะครับสำหรับโมดูลของ Logos ทีนี้มาดูกันที่การปลดล็อกเนี่ย การปลดล็อกก็จะมีสอง mission นะครับ mission แรกให้ทำ damage สะสมรวม หนึ่งแสน damage นะก็อันนี้ก็จะเป็นลงด่านไหนก็ได้แล้วแต่เลย แล้วก็ mission ที่สองให้ลงด่าน สิบเอ็ดหก นะครับ สิบเอ็ดหก ระดับ standard โดยที่ ให้ Logos เนี่ย ต้องอยู่ในทีม แค่นั้นเลย แล้วก็จะใช้ เอ่อ อ๋อใช่มันมีห้ามใช้ตัวละครเกินนะครับให้ลงได้ไม่เกินสี่ตัว เอาเอาไปได้ไม่เกินสี่ตัวนะครับให้อยู่ในทีม ก็เดี๋ยวไป เจอกันว่า ผมลงยังไงครับไปเจอกันตรงนั้นครับ มาที่ด่าน สิบเอ็ดหก ขออนุญาตเป็น practice เหมือนเดิมทีมที่ใช้จะมีตามนี้คือ หลักๆเอาตัวตัวยืนเลนมาสักตัวหนึ่งครับ มาช่วยยืนเลนแล้วก็ที่เหลือคือปล่อยให้ Logos จัดการไปเลยใช้ skill หนึ่งนะแล้วก็มีตัว heal ง่ายๆสักตัวหนึ่ง ตัว heal อะไรก็ได้เลยนะ เอาขอขอเป็นสามดาวแล้วกัน นะ สามดาวขึ้นไปนะครับ
行きましょう。
ก็ลง Logos ตำแหน่งนี้ ทิ้งไว้เลย
油断してはいけません。
จากนั้นลงพี่เสือนะ
これ以上は進ませません。
ก็ตำแหน่งนี้
どこにまとめてかかってきやがれ。
ทีนี้อย่าเพิ่งรีบลงตัวฮิวนะครับให้รอให้ตัวนักเวทข้างบนเนี่ยมันเดินออกไปจากระยะไกลๆก่อนนะ อันนี้นะครับแล้วค่อยลงตัวฮิวโลกอสตัวเดียวไปเลย
治療の準備を。
เพราะพี่เสือแกรีเลือดทันอันนี้คือ set up เสร็จแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมเร่งภาพให้โดยที่เดี๋ยวถ้าคุณสังเกตเนี่ย Logos เพื่อเปิด skill จะเคลียร์มอนได้แบบ ไวมากๆ
魂の彼岸の。
อ่ะเป็นนั้นจบแล้วนะครับ
皆さんのご活躍、
ก็ขอบคุณคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้
本当に目を見張るものでした。素晴らしかったですよ。
สวัสดีด้วยครับ